มาดูในส่วนของผลกระทบจากฝนตกหนักร่างกันบ้างนะคะ ที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะ ก็ได้เกิดฝนตกหนักลมกระโชกแรงนะคะทำให้ต้นทุเรียนหักโค่นผลทุเรียนร่วงหล่นนะคะ เป็นจำนวนมาก ชาวสวนทุเรียนเองก็เร่งหาวิธีในการป้องกันผลผลิตเสียหายค่ะ นายอารีฟ มหัดนียนนท์นะคะ เกษตรอำเภอเบตงได้ลงพื้นที่หมู่ที่ 2 ตำบลตะเนาะแมเราะอำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะ เพื่อที่จะสำรวจความเสียหายภายในสวนทุเรียนของนายวิสุทธิ์โชธนานันท์หลังฝนตกหนักและลมกระโชกแรง ส่งผลให้ต้นทุเรียนหมอนทองขนาดใหญ่ที่กำลังออกลูกหักโค่นลงมาผลทุเรียนร่วงนะคะจำนวน 1 ตันตนเลยให้คนงานในสวนนั้นได้ช่วยกันผูกเปลผูกโยงกิ่งต้นทุเรียนป้องกันกิ่งหักรวมถึงใช้ไม้ค้ำกิ่งและลำต้นพยุงไม่ให้ต้นทุเรียนนั้นโค่นลงมาเนื่องจากยังไม่ไว้ใจในเรื่องของสภาพอากาศในช่วงนี้ค่ะ
โดยเฉพาะผลผลิตทุเรียนที่ใกล้เก็บเกี่ยวในช่วงสิ้นเดือนกรกฎาคมถึงต้นเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ต้องหาวิธีป้องกันอย่างดีที่สุดไม่ให้เกิดความเสียหาย ซึ่งตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาต้นทุเรียนในสวนของตนเองเนี่ยหักโค่นลงมาถึง 5 ต้น จากเหตุฝนตกหนักลมกระโชกแรง ส่วนทุเรียนที่ร่วงหล่นได้นำไปวางไว้รอบๆโคนต้น แล้วราดด้วยน้ำเพื่อทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์ เพราะในผลทุเรียนนะครับมีทั้งโปรตีนน้ำตาลจำนวนมาก ส่วนค่าเสียหายครั้งนี้รวมประมาณ 120,000 บาทครับทางด้านของเกษตรอำเภอเบตงก็กล่าวว่าสำหรับมาตรการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติกรมส่งเสริมการเกษตรยึดหลักปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน พ.ศ. 2556 ครับ
โดยมีหลักเกณฑ์นะคะในการช่วยเหลือเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรตามจำนวนพื้นที่จริงที่ได้รับความเสียหายทั้งนี้เมื่อเกิดภัยพิบัติผู้ว่าราชการจังหวัดจะประกาศเขตพื้นที่การให้ความช่วยเหลือเกษตรกรต้องยื่นแบบความจำนงขอรับการช่วยเหลือกส01ให้ผู้นำท้องถิ่นรับรองนะคะว่าได้รับความเสียหายจริงจากทางภาครัฐนั้นก็จะมีการพิจารณาให้ความช่วยเหลือต่อไปนั่นเองค่ะ
ครับ